ในเอ
เฮ้อคำเตือนเสียงใครสะท้อนวะ
ไม่ใช่ของกูอ่ะ
ไม่ใช่ของกู
โอเคไอ้นิวสะท้อนเดินได้แล้วน่ะ เมื่อวานครับ อ๋อไอเวียทักมาตกใจหมด
ไหนแล้วค่อยทำอะไรหาศพเหรอ
เออรู้เออนิวรู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนการเดินใหม่วะให้แบบมันสมจริงขึ้นใช่ไหมซ้ายซ้าย
ทำไม
ทางซ้ายดูดิดิหันมาดิหันมาดิเฮ้ย
ก็ดูมึง
เอาดินิว
ผ่านแล้ว
เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไร
โต้มึงมึงขับเรือยังไงโต้มึงขับเรือแล้วเรือจะพังอยู่แล้ว เฮ้ย
ไม่ใช่
ผู้เสียงดังไอ้
ไม่มันไม่ ไม่มันไม่มันไม่ใช่มันตัวภาพ
เดี๋ยวใครฟ้องเฮียอะไรวะ ไอ้เฮียนี่นี่มันฉากใน Resident Evil เจ็ดชัดๆ
ไอ้เชี่ยนี่ติดเบสเลย
เอ้า แล้ว
ยาเมเตโกดาไซ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหสุดยอดมากเลย เตียงเตียงเอาโอ้โหเตียงโคตรเล็กมึงนอนรวมกันสามคน
<laughs> ชอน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 ดูนี่ชอน
เกี่ยวเลยมือไม้มึงหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ไอนิวมาสะท้อนไม่ไอนิวมาสะท้อน
โอ้โห
ไม่ไอนิวมาสะท้อน
โอ้ โห กูได้ยินเสียงดาบ
ข้าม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 
พี่สาวสองคนอาศัยด้วยความยากจนและหิวโหยอย่างต่อเนื่อง
ไอนิวขอร้อง ทำไมให้มันดีๆอ่ะดิ
อะไร
ที่อายุน้อยกว่า
ไม่มึงมาสะท้อนอ่ะ
กูยังไม่ได้
บ้านนี้ด้วยความสุข
ไม่มึงมาสะท้อนอ่ะ
มันจะให้ทำยังไงล่ะมันเป็นไร
ไม่แตกต่าง
ปิดไมค์ไปเลยปิดไมค์ไปเลย
มีผีอ่ะ
แต่แก่
ปิดไมค์ไปเลยปิดไมค์ไปเลย
แตกบกเธอถามมิวว่าไม่เธอมีความว่ามิวถึงความมีความสุข
มันไม่ได้อ่านว่ามิวมันอ่านว่ามิโอไอ้นี่มันมั่ว
กูแก่เหี้ยที่กว่า มิโอ
เออมิโอ มิโอกาลิน
โอ้เหี้ยภาษาญี่ปุ่นก็มา
ก็นี่มันเป็นเกมญี่ปุ่นลาก่อนชอน
กูไม่ไปคนเดียว กูไม่ไปคนเดียว กูต้องพาเพื่อนไปด้วย
กระจอก
ขนมขบเคี้ยวตานิว
มึงไปเป็นมึง
เสร็จเป็นถุงแรก
ขนม มึงไปเป็นขนมเดี๋ยวนี้เลยชอน
ขนมขบเคี้ยวตานิวเสร็จเป็นถุงแรก
เฮ้ยช้อนกลับมาช้อน มันมาอีกแล้ว
โอ้ยอีกแล้วเฮีย โอ้ยโอ้ยโอ้ยครั้งนี้เร็วครั้งนี้เร็วครั้งนี้เร็ว
เกิดปุยมุ้ยอ่ะ
ไอ้ที่นี่เดิน
ไปไปไปออกไปไปไป
ไอ้ที่นี่เดินเป็นอีก
ตามมาช้อนตามมา
เฮโต้
ชอน
กูเดินเดินมาอยู่ห้องเก็บของ
ชอนกูพา
ใครตายวะ
ชอนกูพาเพื่อนใหม่มาให้
ไอ้นิว นะมึงมึงหากูไม่เจอหรอก กูหนีไปไกลมาก
มึงมึงหนีไปไกลแค่ไหน
กูซ่อนแล้ว
เจอนารูโตะ
ไม่มึงหนีไปไกลแค่ไหนมันก็ตามมึงเจอ
มึงหาหนูครบแล้วโต้
ก่อนนิวลาก่อน
โต้ผีอยู่ข้างหน้ามึงโต้
อ้าว
วาร์ปมันวาร์ปมันวาร์ป
นี่ไง
กูมองพวกมึงจะเห็นเนี่ยเหี้ย
นี่ไงหนูพิษ นี่นี่นี่
โอ้โหนะหนูคิดบ้านกูไม่หน้าตาอย่างนี้
เพื่อนมาอยู่ในห้องละครั้งดวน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 เข้ามาในห้องแล้วครับทุกคนเร็ว
มันมันมันวิ่งตามกู
แต่มันไม่ฆ่านะ
เออมัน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 วิ่งวิ่งหลบไปอ่ะ
ระวังระวังระวังไปกินของมาเพื่อน
เนโต้เนี่ยกูกูหลบหลบหลังตรงเนี้ยตอนกูวิ่งชนป้ายตรงเนี้ย กินกูไม่ได้
มันปกติอยู่แล้วอ่ะชอน ชอน มึงเดิน เอ้ยมันมามันมา ชอนเดี๋ยวออกจากห้องนี้ไปแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายแล้วก็ดูด้วยนะมีหนูเปล่าถ้าไม่ซ้าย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 
นี่นี่ ไม่
เข้าเข้าไปเลยเข้าไป
ไม่มีไม่มีไม่มี
กลับมากลับมากลับมา โดนซูมแล้วบอกนะ
น้องจ๋าพี่น้องจ๋าพี่อยู่นี่พี่อยู่นี่น้องน้องตามตามพี่มาเลยน้อง น้องตามพี่มาลุกเข้าห้องตันทำเหี้ยอะไร เคเคเคโต้มันมันมันพยายามวิ่งทะลุกำแพงมาอู้สำเร็จโต้กูรอด ตบไอ้นิวอีกแล้วเนี่ย
เหี้ยตอนนี้กูตายหมออะไรไม่เห็น
โต้บอกว่าศพไอ้นิวแม่ง โคตรสว่าง
คาซิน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 
เอ้ยไอ้มองเอ้ยนี่นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าซีนใครแปล
อ่า
แม่งแปลมาอ่ะ
คุณกล้าจะหลอกฉันด้วยหนูอย่างนั้นเหรอ
คุณ
แกทำให้มิโออารมณ์เสีย
อารมณ์เสียแล้วไงล่ะไอ้สัตว์ไม่ใช่ตัวกูนี่ว่าไอ้นางงูเหี้ย
แล้วแล้ว
สเปกตรัม
ตาย
กูก็ตาย
เอาโต้ ถ้าถ้าตายคือตายเลยอะ
คือตอนนี้คือตอนนี้มองตัวไอ้โต้ได้อย่างเดียวอ่ะ
เออ เมื่อเมื่อกี้สามารถมองตัวไอ้นิวได้แต่นิวก็ตามกูมาเลย
กูก็ตาย วิ่งไม่ทันไงพี่
ไม่วิ่งตรงที่ได้วิ่งอ้อม
ย่อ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 บอกให้ย่อลาก่อนชอน <laughs> ตายกัน
แล้วทำไมพวกมึงอยู่หลังกูอะ เออซอมบี้มันหายไป
กูก็ตาย
กูกูเห็นไอ้นิวมันค่อยๆละลายอ่ะ
อืม มันจะแข็งหรือเปล่า
แล้วสรุปสรุปมัน
กูก็แข็ง
ก็สรุป พวกกูต้องทำยังไงถึงจะรอด
ต้องย่อ
ต้องย่อ
เออ ต้องย่อตัว หรือไม่นั้นมึงก็
จบที่หกพัน
หรือหรือไม่นั้นมีวิธีที่สองก็คือ
ถึงแล้วอ่ะเพื่อน แล้วอ่ะ
เออนั่นแหละให้ที่ตัวแม่งทำให้ผ่านเอง
มาแล้วมา กระโดดโอเค นี่ไงดีกว่าเลย
แต่ยังไม่ถึงยาก
เดี๋ยวกูก็โดน
โอ้
อ๋อใช่ถ้าเกิดผีมองไปทางอื่นอ่ะเราจะเดินได้เว้ย
ไอ้เหี้ยกูกูกูเดินเดินเดินเพิ่งขึ้นเดินขึ้นบันไดอ่ะ
<laughs> ชอนมาทางนี้แล้วชอนเดี๋ยวก็ตายหรอก
แล้วกูยังไม่เดินเข้าไปตรงโพรงหญ้า ฮะ
มาเร็วเดี๋ยวก็ตาย
ทำไมกูวิ่งช้าแปลกวะ
ไปแล้วจ้า
เร็วๆไอ้จอย
เฮ้ยเหี้ยเสียงอะไรวะ
ด้านหลังมึงอ่ะ
เหี้ย ข้างหลังมึงสวย
โอ้ โอ้กูกลายขนมอีกแล้ว
<laughs>
เอ้า
สั่นเกินสั่นเกินโอเคเดินไปเลย
เอ้า
<laughs> เลยบอกไม่สะดุ้งไง
โทษมึงกวนตีนกูอีกเลย
<laughs>
เดี๋ยวเราบ้านอยู่ไหน
ทุกหลังเลย ชอนชอนชอน
เข้าได้ทุกหลังเลย
ชอนมีคำถามเว้ย
เออเข้าได้ทุกหลังเข้าไปเถอะ
ชอน
พวกมึงอยู่ไหน
ชอน
กูอยู่นี่กูอยู่กับมึงเนี่ย
ชอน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 
มันไปยังไง
ชอน ชอน
อะไร
มีอะไรจะให้ดูเว้ย อ่ะ
อะไร
ลองนับหนึ่งถึงสิบดู
ตามกูมาดิ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ มันไปไม่ได้ก็
ฮะ
อยู่บ้านที่ให้วาดรูปอ่ะ
มา
อันนี้ไงนี่ไงนี่ไง คุยดิคุยดิเอาเอาไอ้นิวตายเหรอ
อ้าวไปเขา อ้าวเขาเขาคอยวาดรูปอะไร
ก็นี่ไงวาดรูปตามที่มันเป็นลายอ่ะ
เขาให้ว่าตัวอักษรตัวอักษรภาษาญี่ปุ่น
ให้เหมือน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 ถ้าไม่เหมือนอ่ะตาย โอ้โหชอน รอดป่าวะ รอดป่ะ
กูกลายเป็นอาหาร แบบที่สิบแล้ว
<laughs>
ถ้ามึงถ้ามันไม่เหมือนมันจะแดกมึงอะอ๋อนั่นแหละ ง่ายง่าย
พวกมึงอยู่ไหนกันอ่ะ
กูอยู่จุดเริ่มต้นเนี่ยกำลังเดินกลับไปที่เดิมนะ
เฮ้ยกูแสบหูชิบหายเลย
ว่าดีๆนะเพื่อนโต <laughs> มันกำลังจะแดกมึงอยู่อะ
เป็นไงน้อง
เราเราจะพบกับความสนุกแล้วนะชอนมึงลองเดินเข้าไป
อู้
เนี่ย
<laughs>
ไอ้สัส
มัน
แบบที่สิบสี่
ผีตัวนี้มันสวยมากเลยนะ
พวกมึงตอแหลกูเจอไอ้สัส
ลองขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆนะ อู้
ตามกูมาตาม
ไอ้นิวไอเวน
ตามกูมาตามกูมาตามกูมานี่กูอยู่นี่
มันตามกูมันไม่ได้ตามมึง
กูบอกว่าตามกูมา
ล่อไปเรื่อยๆนะล่อไปเรื่อยๆ
ตาม
พวกมึงยังอยู่บ้านหลังสุดท้ายอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วตอนที่พูด
อ้าวจบแล้ว
ไป ด่านสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวไอ้โต้งก่อนที่มันจะก่อพวกเราอีกรอบ
ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวลงลงไปข้างล่างเอง โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
มันฆ่ากูแล้วเพื่อน